ผมเชื่อว่าเจ้าของหอพักหรือว่าผู้ให้เช่าเขาเขียนรัดกุมแน่นอน
ครับ
แล้วนะมองไปอีกมุมหนึ่งมองให้ลึกลงไปนะ
อืม
เขาเขียนอันนี้เราเราเราไม่ได้เราไม่ได้เอ่ยถึงใครนะ
ครับ
พูดถึงการได้ประโยชน์ตามสัญญานั้น
อืม
ผู้ให้เช่าเก็บทุกเม็ด
เราจะมาคุยกันถึงเรื่องหอพักครับอาจารย์
ครับผม
หอพักห้องเช่านะครับ ที่ อ่า หลายคน อ่า ใช้เป็นที่อยู่อาศัยทั้งชั่วคราวแล้วก็อาจจะประจำเลยก็ได้นะ
อืม ครับ
บางคนบางท่านนะครับ ประเด็นมันเกิดขึ้นมาตลอดนะครับ ระหว่างผู้ประกอบการ
ครับ
กับผู้ที่เช่าอาศัยอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
ในทางกฎหมายนะครับ มันจะมีสัญญา แล้วก็มีแนวทางปฏิบัติที่จะตกลงกัน อาจารย์ครับ เรื่องนี้ในทางกฎหมายใน ในบทบาทของนักวิชาการเนี่ย
ครับ
อาจารย์เคยเจอเรื่องแบบนี้ แล้วมองเรื่องนี้อย่างไรครับ
ประเด็นเกี่ยวกับหอพักส่วนใหญ่เป็นประเด็นตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
จากการที่จะมีนิติสัมพันธ์กันระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่า
ฮะ
ระหว่างทางที่มีสัญญาเช่าแล้ว
ฮะ
และก็ตัวสุดท้ายคือตัวสิ้นสุดหลังระยะเวลาสัญญาเช่าสิ้นสุดลง
สาม
สามประเด็นใหญ่ๆนะครับประเด็นเริ่มต้นตั้งแต่แรกครับพี่ชัยวัฒน์ครับพี่ชัยวัฒน์เคยได้ยินไหมครับว่าเวลาเรามีปัญหากันนักกฎหมายหรือว่าคนทั่วไปเขาจะบอกว่าไหนล่ะหลักฐาน
ครับ ครับ อืม ครับ
อ่าใช่ไหม
ครับ
ไหนจะเรียกจะทำกับฉันแบบนี้จะทำอะไรยังไงมีหลักฐานกับฉันหรือเปล่า
<chuckles> ครับ ครับ
นะครับประเด็นแรกเราจะมาดูกันก่อนว่าไอ้สัญญาเช่าทางกฎหมายเนี่ยนะครับมันมีลักษณะยังไง
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าเอาเป็นภาษาแบบบ้านๆเลยนะครับว่าสัญญาเช่าเนี่ยมันจะมีบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องสองฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ให้เช่า
ครับ
นะครับฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้เช่า
ครับ
นะครับผู้เช่าก็จะเข้าไปใช้สอยนะครับทรัพย์สินนะครับของผู้ให้เช่านะครับที่เราพูดกันในที่นี้ก็คือตัวสัญญาเช่าห้องพัก
อืม ครับ ครับ
นะครับหรือว่าหอพัก
ครับ
นะครับผู้เช่าก็จะเข้าไปใช้สอยนะครับตัวห้องพักของผู้ให้เช่านะครับและผู้ให้เช่าได้อะไรผู้ให้เช่าก็จะได้ค่าเช่านะครับเป็นการตอบแทน
ครับ ครับ อืม
นะครับอันนี้คือหลักการของสัญญาเช่า
ครับ
หอพักหรือว่าสัญญาเช่าทั่วไปตามกฎหมายก่อน
ครับ
นะครับประเด็นต่อมาครับพี่ชัยวัฒน์ครับ
อืม
ก่อนที่เราจะพูดถึงตัวสัญญาเช่าเงี้ยครับถ้าเราพูดถึงเอาในมุมมองของเราที่อยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วกัน
ครับ
นะครับส่วนใหญ่นะครับเด็กส่วนใหญ่ปีหนึ่งเข้ามาแน่นอนครับเขาต้องมีเขาต้องเปลี่ยนที่พักใช่ไหมพี่
ครับ ครับ
จากบ้านมาเป็นหอพัก
ครับ
นะครับก็ต้องมีการหาหอพักกันแหละ
ครับ
หอไหนดีหอไหนไม่ดีอะไรยังไงก็ก็เป็นตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนาะ
ครับ
นะครับสิ่งแรกที่ผมอ่าอยากจะตั้งเป็นประเด็นไว้ก่อนว่าก่อนที่เขาจะทำสัญญาเด็กปีหนึ่งน่าจะประมาณ
ครับ
สิบแปด สิบเก้านะพี่เนาะ
ครับ
นะครับการที่เขาจะเข้ามาทำนิติกรรมสัญญาสัญญาเช่าหอพักมันเป็นนิติกรรมอย่างหนึ่งพี่
ครับ
และในทางกฎหมายเขาก็เขียนว่าถ้าบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
อา
จะทำนิติกรรมใดๆ
ฮะ
จะต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมเสียก่อน
ครับ
นะครับ
นั่นก็
ประเด็นนี้ผมก็เลยอยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ว่า เอ๊ะ ถ้าเรามองในบริบทของหน้ามหาวิทยาลัย
ครับ
เด็กปีหนึ่ง
ครับ
นะครับ เด็กปีหนึ่งเข้ามาในปีหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาจะมีความสามารถในการทำนิติกรรมประเด็นนี้หรือเปล่า
อืม สิบแปด สิบเก้า อยู่
สิบแปด สิบเก้า แน่นอนยังไม่ถึง ยี่สิบ
ครับ
นะครับ เมื่อยังไม่ถึง ยี่สิบ ก็ในทางกฎหมายก็การทำนิติกรรมใดๆผมมันมันแล้วแต่มุมมองนะครับว่าเอ๊ะบางคนก็เขาอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นนิติกรรมที่สมกับฐานานุรูปเขาหรือเปล่า
ครับ
ไม่ต้องรับความยินยอมแต่ถ้าเราเทียบเคียงกับอ่าหอพักตามพระราชบัญญัติหอพักนะครับ
ครับ
ปี ห้าแปด นะครับเขานะครับมีแบบของสัญญาหอพักมาให้ ซึ่งในท้ายของตัวสัญญาเขาบอกว่าการทำสัญญาเช่าตามพรบหอพักจะต้องมีความยินยอมจากผู้ผู้แทนโดยชอบธรรมด้วย
นั่นหมายถึงผู้ปกครอง
ถูกต้องครับพี่ชัยรัตน์ครับ
ครับ และสัญญาใบสัญญาที่เขียนกันแผ่นสองแผ่นเอ้ยสองหน้าสองหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
โดยทั่วไปก็ลอกๆกันมาใช่ไหมครับ เหมือนกัน
ส่วนใหญ่นับ นับดูได้เลยครับ
ครับ
ปริ้นจากอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นครับ
อืม
อืม สิ่งที่มันเป็นประเด็นปัญหาคือ เวลาถ้าสมมุติว่ามันเป็นกระดาษสักหน้าสองหน้า
ครับ
ยังพออ่านกันได้แต่ถ้ามันมีรายละเอียดเยอะ
ครับ
โอ้โห พี่เสอ่าพี่ชัยวัฒน์น่าจะน่าจะเคยเห็นพิจารณาการทำสัญญาเช่าซื้อเนาะ เช่าซื้อรถอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โห ตัวหนังสือตัวกระติ๊ดหนึ่งตัวเล็กมาก
อา อา
นะครับ มีหลายบรรทัดหลายประเด็นหลายพารากราฟ
อืม
อ่านไหมครับ
อืม
อ่า
น้อย ๆ ครับ <chuckles>
ใช่ไหมครับผมเชื่อว่าร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย เซ็นอย่างเดียวไม่เอาอ่ะ
ครับ ครับ
อยากได้คันเนี้ย อยากได้แบบเนี้ย
ครับ
เซ็นไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังอันนี้ก็เป็นประเด็นเป็นข้อสังเกตประการหนึ่งคือ
ครับ
ส่วนใหญ่คนที่ทำนิติกรรม หรือว่าคนที่ทำสัญญาเซ็นสัญญาตามภาษาชาวบ้านเขาเนี่ย มักจะไม่อ่านรายละเอียดในสัญญา
ครับ
มันก็เลยทำให้เมื่อเราเซ็นไปแล้วปุ๊บ ถือว่าเรายอมรับผูกพันที่จะปฏิบัติตามสัญญานั้นแล้ว
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าเป็นห่วง
ครับ
นะครับ
ทีนี้ในปรากฏการณ์จริงๆเนี่ย โดยทั่วไปก็คือผู้ปกครอง
ครับ
มาดู
ครับ
อาจจะมาอ่านมาตรวจสอบ
ครับ
มาลงนามให้แต่หลายในความเป็นจริงเด็ก
ครับ อืม
ก็จะไม่ได้คิดเรื่องนี้
ใช่ครับ
อาจจะไม่รู้เรื่องนี้
ถูกต้องครับ
ครับ ดังนั้นก็อันนี้ก็แค่ขั้นที่หนึ่งเนี่ยก็เริ่ม
อา
เริ่มที่จะเป็นประเด็น
ใช่ครับ
อ่า ทีนี้มาขยับตอนที่มาอยู่ระหว่างการอาศัยแล้วเนี่ยอาจารย์เป็น
อาครับ
เป็นยังไงครับ
อืม ระหว่างการที่เราสมมติเราผ่าน step แรกมาแล้วเนาะผ่านการเซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ อา
step ที่สองในระหว่างการใช้ชีวิตอยู่ในหอพัก
ครับ
นะครับ ตัวสัญญาก็จะเดินไปตามสัญญาถูกต้องไหมครับจะมีวันที่ทำสัญญาชื่อคู่กรณีผู้เช่าผู้ให้เช่าระยะกำหนดเวลาเช่า
ครับ อืม
ค่าเช่า
อา
ใช่ไหมครับ เงินประกัน
ครับ
ค่าเช่าล่วงหน้า
ครับ
การยกเลิกสัญญา
อา
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับไอ้คำว่าการยกเลิกสัญญานี่แหละ
ครับ ฮะ
วันดีคืนดีเรารักกันกับเจ้าของหอพัก เรารักกันกับเพื่อนข้างห้องไม่เป็นปัญหา
ครับ ครับ
วันใดวันหนึ่ง เอ้ย วันนี้วันเกิดมา มาที่ห้องหน่อยสิ
ครับ
อยู่ด้วยกันเอ้ยหาอะไรมาเล่นกันหน่อยสิเอ้ยหาอะไรมากินกันหน่อยสิ
เออ ครับ
มันก็อาจจะเป็นปัญหาได้
ครับ
รับประทานอาหารเสียงดัง
ครับ
เล่นการพนัน
ครับ
ดื่มสุราแน่นอนครับชีวิตวัยมหาลัยมันมันเป็นชีวิตที่เขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่เนาะนะครับ
นั่นๆครับ
ก่อนที่เราจะเข้ามาก็ต้องย้อนกลับไปอันเดิมครับ
ครับ
ตอนที่เราเข้ามาตอนเราเซ็นสัญญาเนี่ย
ครับ
ข้อรายละเอียดแบบนี้มันมีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับประกาศของหอพักว่าห้ามทำอันนั้นห้ามทำไอ้นี่เข้าได้กี่โมงออกได้กี่โมงห้ามเอาผู้หญิงเข้าห้ามผู้ชายเข้ามีหมดครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่เซ็นไปอ่านไหม
อืม
มันก็จะเป็นปัญหาในระหว่างการใช้ชีวิตในหอพักในระหว่างสัญญาที่มันเดินไปเรื่อยๆ
ครับ
กับการกระทำของตัวผู้เช่าเอง
ครับ
มันก็อาจจะเกิดปัญหาระหว่างคนข้างห้องก็ได้
ครับ
ระหว่างผู้ให้เช่ากับผู้เช่าก็ได้
อา ไม่ใช่ผู้ประกอบการกับผู้เช่าอย่างเดียวแหละ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ระหว่างผู้ประกอบกับอ่ะถูกต้อง
บางทีก็ข้างห้องเขาก็เอ่ออา
ตำน้ำพริกกันทีปั้ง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 เอ้า
ครับ
ข้างห้องก็บอกเอ้ยทำอะไรเสียงดังเคาะมาว่ากันแล้ว
<chuckles> ครับ
นะครับมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นความสัมพันธ์ไม่ใช่เฉพาะระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่านะระหว่างผู้เช่ากับเพื่อนร่วมห้องเพื่อนร่วมห้องเพื่อนร่วมหอพักด้วยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ร่วม ครับ ๆ อืม พอแบบนี้
ครับ
ก็เข้ามาสู่ที่กระบวนการอาจจะถูกร้อง
อ่าใช่ครับ
อ่า แล้วก็ให้ยกเลิกสัญญา
ใช่ครับเพราะว่า
ทีนี้อา
ครับในในสัญญาจะระบุชัดเจนครับว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ครับ
นะครับในสัญญาที่ดีในเรามองในทางกฎหมายเนาะถ้าพูดในทางกฎหมายคือสัญญาในการเขียนไว้ผมเชื่อว่าเจ้าของหอพักหรือว่าผู้ให้เช่าเขาเขียนรัดกุมแน่นอน
ครับ ครับ
แล้วนะมองไปอีกมุมนึงมองให้ลึกลงไปนะเขาเขียนอันนี้เราเราเราไม่ได้เราไม่ได้เอ่ยถึงใครนะ
อืม ครับ
พูดถึงการได้ประโยชน์ตามสัญญานั้น
อืม
ผู้ให้เช่าเก็บทุกเม็ด
อืม
นะครับผู้เช่าอ่ะมันไม่มีหอแล้วอ่ะ
ครับ
จำเป็นต้องอยู่อ่ะก็ต้อง
ครับ
เอานะเขาให้ได้อยู่หอนี้ก็เดี๋ยวก็ไปว่ากันค่อยขยับขยาย
ครับ ครับ
ก็ต้องเซ็นไปถือว่าเมื่อลงลายมือชื่อผมย้ำเสมอนะเมื่อลงลายมือชื่อลงไปในสัญญาถือว่าคุณผูกพันตามสัญญานั้นแล้ว
ครับ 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 ไม่ว่าคุณจะอายุ
นะครับ ก็ถ้าถ้าถ้าในทางกฎหมายนะในทางกฎหมายก็ต้องมีถ้ายังไม่ถึงมันไม่รู้ติภาวะถ้าเรามองตามพรบหอพักก็ต้องมีหนังสือให้ความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมหรือว่าผู้ปกครอง
สิบแปด สิบเก้า <laughs> ครับ ครับ ครับ
แต่ในความเป็นจริงผมเชื่อครับว่าผู้ปกครองเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเด็กลูกตัวเองอยู่หอไหน
บางทีก็ย้ายหอ
ถูกต้องอ่ะอยู่หอนี้ก็เอาโอเคได้สองเทอมสามเทอมอ่ะย้ายอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อา
เนาะ
ครับ
ประเด็นหอพักเป็นประเด็นที่หรือว่าประเด็นห้องเช่านะครับเป็นประเด็นที่อ่าเกิดขึ้นเยอะนะครับในในมหาวิทยาลัยเพราะว่ามหาวิทยาลัยเราก็ทั้งบุคลากรทั้งตัวนิสิตก็ร่วมๆ
ครับ
สองหมื่น กว่าคน
ครับ
นะครับหรือว่าโดยเฉพาะตัวคณะนิติศาสตร์เองครับปีนี้ปีหกแปดเด็กปีหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยครับพี่
ครับ
ห้าร้ อยห้าสิบ คนนะครับ
ครับอืม
เต็มที่รอบสองรอบสามรอบสี่เราไม่เปิดแล้วนะครับ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าร้อยละสิบของเด็กมหาวิทยาลัยพะเยาคือเด็กคณะของเด็กคณะนิติ
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นประเด็นปัญหาเยอะมากครับ ในเรื่องของการเช่าหอพักเกิดหอพักเกิดอาการเช่าระหว่างการเช่าแล้วก็สิ้นสุดการเช่า
ครับ อืม
ครับเป็นประเด็นปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับตอนนี้อาจารย์มีคำแนะนำอะไรสำหรับนิสิตใหม่หรือว่านิสิตที่ที่กำลังจะเจอปัญหาเนี่ยครับข้อแนะนำที่ที่อยากให้คำนึงถึงมากที่สุดครับ
โอเค วันนี้เราโฟกัสเฉพาะประเด็นที่ทำสัญญาหอพักอย่างไรไม่ให้ถูกเอาเปรียบนะพี่เนาะ
ครับ
เรามองในมุมมองของผู้เช่า
ครับ
เนาะนะครับ เราจะไม่ไปแตะเนาะหอไหนเป็นหอที่ชอบด้วยกฎหมายไม่ชอบกฎหมายเพราะประเด็นมันเยอะ
<chuckles> ครับ เยอะ
เนาะ
ครับ
นะครับ หอขอแตะสักนิดแล้วกันเนาะนะครับ
อ่ะ
หอพักต่างๆ
เออ
คุณให้บุคคลที่เป็นผู้เช่าอายุต่ำกว่า
ครับ
ยี่สิบห้า และศึกษาอยู่ในระดับชั้นปริญญาตรี
อืม
คุณต้องปฏิบัติตามพรบหอพักปีห้าแปด
ครับอืมมีพรบหอพัก
อ่า มีพรบหอพักปีห้าแปด
ครับอืม
ถ้าเข้าเงื่อนไขของเป็นผู้ผู้เช่าหรือว่าผู้พักนะครับ
ครับ
อายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า แล้วก็ศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรี
อืม
ถามว่าหน้ามหาวิทยาลัยแน่นอนต่ำกว่า ยี่สิบห้า แน่นอนศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีแน่นอน
ครับ ครับ
จะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่ปฏิบัติตามพรบหอพัก เพราะพรบหอพักต้องแยกหญิงต้องแยกชาย
อืม ครับ
นะครับต้องมีผู้จัดการหอพักต้องมีการประกาศดูแล
ครับ ครับ
คือพรบเนี่ยมันสร้างมาเพื่อดูแลผู้พักก็คือตัวนิสิตนี่แหละครับ
ครับ ครับ
เนาะแต่ก็เนื่องด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างเนาะก็เข้าใจว่ามันก็อาจจะมีข้อจำกัดหลายประการทำให้หอพักบางหอพักหน้ามหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นไปตามพรบหอพัก
ครับ เขาไม่ได้เป็นหอพักเนี่ยอาจารย์
ครับ
เขาเป็นคอนโดเขาเป็น <laughs>
<laughs> เยอะครับ
เป็นอพาร์ตเมนต์หรือเป็นอะไรเงี้ยอ่า
ก็ต้องบอกว่านอกจากพรบหอพักที่ควบคุมหอพักตามกฎหมายหอพักแล้ว
ครับ
ก็ยังมีประกาศคณะกรรมการ
ครับ ครับ
ของสคบนะครับ ในการควบคุมสัญญานะครับ
เออ อืม
เช่า
อืม
นะครับ หรือว่าธุรกิจที่เป็นการให้เช่า
อืม
ก็ยังมีตัวประกาศสคบตัวนี้อยู่
มีอีกตัวหนึ่งอ่า
นะครับหรือถ้าเป็นทั่วไปก็จะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ที่มันครอบคลุมในในในกฎหมายทุกๆอันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ แต่ละกฎหมายแต่ละฉบับก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันไป
ครับ
นะครับ
สาระสำคัญของของไม่ว่าเป็นพรบหอพักหรือประกาศของสคบ
สคบครับ
ครับที่เกี่ยวข้องกับผู้ผู้บริโภคผู้เช่าเนี่ยอาจารย์มีอะไรที่เป็นสาระสำคัญครับ
ครับ ผมอยากจะมองแบบนี้ครับว่า
อืม
สิ่งที่กฎหมายเขาเขียน
ครับ
ผมเชื่อว่ากฎหมายเขียนดีอยู่แล้วแหละ
ครับ
ว่ากำหนดว่าใครเป็นผู้เช่าเป็นผู้ให้เช่า สิ่งที่ได้ประโยชน์ หรือว่าผู้ที่เป็นผู้เช่าหรือว่าผู้พักนะครับ ได้ประโยชน์คือเขาจะเห็นในชัดเจนว่าเขามีหน้าที่อะไรที่เขาต้องปฏิบัติบ้าง
ครับ
มีหน้าที่อะไรที่ผู้ให้เช่าต้องปฏิบัติบ้าง
ครับ
นะครับคำถามถามว่าเด็กหน้ามอจะรู้ไหมว่าถ้าเป็นพรบหอพักเรียกค่าเช่าล่วงหน้าได้กี่เดือน
อืม
เรียกประกันค่าประกันได้กี่เดือน
ครับ ครับ
ถ้าสิ้นสุดสัญญาปุ๊บ เดี๋ยวประเด็นสุดท้ายที่เราพูดกันเนาะ จะต้องคืนภายในกี่วัน
อืม
การหัก สมมุตินะผมเช่าห้องพี่พี่ของพี่ชัยวัฒน์อยู่
ครับ
ผม
ผมทำอะไรพังนิดนึง
เออใช่
อ่า
เอ้ยเนี่ย ตอนที่พี่เช่า ให้น้องเช่า เอ้ย มันยังไม่พังนะ
ครับ
เอ้ย พี่ ก็มันพังมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้น ไหนหลักฐานล่ะ
อ่า
อ่า ใช่ไหมครับ เขาก็ถือว่าผู้เช่าในการใช้ทรัพย์สินที่เช่า
อ่า
เขาก็ต้องดูแลระมัดระวัง
อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีข้อกฎหมายเกี่ยวข้องครับ การซ่อมแซมเล็กน้อย การซ่อมแซมใหญ่
อืม
นะครับ มี มี มีหลายประเด็น
แต่มันก็เสื่อมสภาพนะอาจารย์
ถ้ามันเป็นทรัพย์สินที่เป็น ถ้าพูดตามกฎหมายคือใช้ไปเสื่อมไป
อ่า
เนาะ แน่นอนครับ อะไรอ่ะ ก๊อกน้ำ
ครับ
และแบบเนี้ย ถ้าเป็นการซ่อมแซมเล็กน้อยเราก็อาจจะต้องทำเอง
อืม ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเช่าอยู่แบบ แบบมีอะไรอ่ะ หลังคารั่วเพดานรั่วอย่างเงี้ยเป็นการซ่อมแซมใหญ่
อ่า
เอ้ย เราไม่ได้ทำนี่ เราไม่ได้ไปเอาปืนไปยิงเอาอะไรไปทำนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
แบบเนี้ยก็ต้องแจ้งให้ผู้ให้เช่าทราบ
อันนี้สำคัญคือต้องแจ้งให้เขา
ถูกต้องครับ
เวลาเราเจอ เจออะไรที่เสียหาย
ถูกต้องครับ
และเราก็ไม่ได้เป็นผู้ที่กระทำ
ถูกต้องครับ
โดยตรงก็ต้องแจ้งหอทีนี้หลายคนหลายท่านเด็กบาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางคนก็อาจจะกลัวหรืออาจจะคิดว่าเป็นความรับผิดชอบของตัวเอง อันนี้ก็ปล่อยปละละเลยไปหรือไม่สนใจไป
ครับ อืม
อันนี้ก็พอมาสเต็ปที่สาม
อืม
ตอนจะขอออกหรือขอย้ายเนี่ย
ครับ อืม
มันก็จะมีผลต่อตัวเอง ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงตอนการสิ้นสุดของสัญญามันก็มีหลายประเด็นเนาะ
ครับ
นะครับ การที่เราจะสิ้นสุดสัญญากัน เช่นเรากำหนดไว้ในชัดเจนว่าเราเช่ากันปีเดียวนะ
ครับ
หรือเราทำอะไรที่มันเป็นข้อห้าม
ครับ
เราก็อาจจะถูกบอกเลิกสัญญาได้
อืม
นะครับ แล้วก็ประเด็นที่จะต้องตามมาก็คือ ความรับผิดชอบหรือความเสียหายที่เกิดขึ้น
อืม
ในการเช่าห้องพัก ในการเช่าหอพัก ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
ครับ เรื่องราคา เรื่องการคืนเงินการอะไรวางล่วงหน้าเนี่ย โดยปกติทั่วไปเขาวางไว้ดีไหมครับ
ถ้าเป็นตาม ถ้าเป็นหอพักตามพรบหอพักนะครับ
ครับ
ค่าเช่าล่วงหน้าเรียกเก็บได้ไม่เกินสามเดือน
ไม่เกินสามเดือน
ครับค่าประกันเรียกเก็บได้ไม่เกินหนึ่งเดือน
ครับ ครับ
และถ้าสิ้นสุดการ อ่า สิ้นสุดระยะเวลาการเช่าแล้วจะต้องคืนภายในเจ็ดวัน
ครับ ครับ
หลังจากที่สิ้นสุดระยะเวลาเช่า
ครับ อันนี้เป็นธรรมไหมในมองมุมมองของอาจารย์
มุมมองผม ผมว่าถ้าเรามองในมุมมองของผู้ให้เช่าก็แฟร์ครับ ถ้ามองใน
อืม
ในมุมมองของผู้ประกอบธุรกิจเนาะ
ครับ
ก็ ก็ ก็มีการประกันไว้ ถ้าเขาจะ อ่า ทำอะไรโดยที่เกิดจากความตั้งใจไม่ตั้งใจอะไรก็ดีแหละ เกิดความเสียหายกับทรัพย์สินของเรา ถ้าเรามอง
ครับ
เอ้ย นี่ไง เรายังมีค่าประกันหอพักอยู่
ครับ
หรือถ้าอยู่ๆแล้วหายไปเลย เด็กหายไปเลย
ครับ
ไปไหนก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้อย่างเงี้ย
<chuckles> ครับ
อ้าว สาม
ครับ
เรายังมีค่าเช่าล่วงหน้าอีกสามเดือนที่เรายัง
ครับ
ยัง ยังสามารถใช้ในการเก็บนะครับ
ครับ
ไว้เป็น เขาเรียกอะไร เป็น เป็นค่าตอบแทนของ ของผู้ให้เช่าได้
ครับสุดท้ายอาจารย์เห็นปรากฏการณ์ป้าที่
นะครับ พระมหาภัย <laughs> ครับ
รังสิต ว่าแล้วก็เด็ก ที่มอดังแห่งหนึ่ง
ครับ
ที่เชียงรายที่มีห้องพัก
ครับ อา ครับ
มีทั้งสองมุม
ครับ
มุมผู้ประกอบการกับมุมเด็กอาจารย์คิดเรื่องนี้อย่างไรครับ
ครับ
ปิดท้ายครับ
ประเด็นทั้งสองประเด็นผมมองว่าการที่เราไม่พูดถึงรายละเอียดในข้อเท็จจริงเนาะ
ครับ
พูดในกลาง ในสเต็ปกลางๆ คือ การที่เราจะมีประเด็นปัญหากับใคร ถ้าเราคุยกันด้วยภาษาคน
ครับ
ภาษามนุษย์
ครับ
ผมว่าเราหาทางออกกันได้
ครับ
ถอยกันคนละก้าว เดินกันไปซ้ายนิดขวาหน่อย หาอะไรที่มันคลิกกันตรงกลางได้ ทุกสิ่งทุกอย่างผมว่าคนไทยคุยกันได้
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไรเราเอากฎหมายมาเป็นตัวตั้ง
ครับ
เอาแหละ เดี๋ยวฉันถูก เธอผิด ฉันผิด เธอถูก เมื่อมีกฎหมายเป็นตัวตั้ง แน่นอนครับ กฎหมายเขาเขียนไว้ เราก็ต้องพิจารณาตามข้อเท็จจริงเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ ว่า อ่า ประเด็นนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไง ประเด็นนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไง ผมแค่อยากจะให้ทุกคนมองว่า เมื่อเกิดปัญหาขึ้น เราลองคุยกันด้วยความเป็นมนุษย์ ภาษามนุษย์กันก่อน
ไม่ใช่สัญญา
ถูกต้อง
ที่เขียน แต่เป็นสัญญาใจ
ถูกต้องครับ
ระหว่างผู้อาศัย
อืม
กับผู้ที่ให้เช่า
ผมเชื่อว่าคนไทยเรามีจิตใจเมตตาอารีเนาะพี่เนาะ
ครับ
นะครับ อะไรที่คุยกันได้ ถ้ามันจบกันได้ มันยอมกันได้ไกล่เกลี่ยกันได้
ครับ
พูดคุยกันได้ ผมว่าก็จบ ไม่จะต้องเป็น ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นจะต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาล ไปฟ้องกันอะไรกัน
ครับ
เป็นโจทก์เป็นจำเลยกัน ผิดใจกันเปล่า
บางทีก็ต้องมองเห็นเด็กๆ บางทีเด็กอาจจะนิสัยเด็กเนาะ
ๆครับ ครับ
อยู่ร่วมกัน บางทีเที่ยวกันดึกหรือกลับไปทำกิจกรรมดึก
ครับ
ไปหอพักของตัวเองไม่ได้เดินทางไกล ความปลอดภัยไม่มี
ครับ ครับ
ก็มาอยู่อาศัยเป็นชั่วครั้งชั่วคราวอันนี้ก็เห็นใจกันได้
ครับ ครับ
แต่ว่าในทางกลับกันผู้ประกอบการเองก็มีภาระมีอะไรหลายอย่างที่ต้องอาดูห้องเช่าห้องพักคนอื่นๆที่อยู่อาศัยร่วมกัน
อืม ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจารย์ปิดท้ายให้ผมหน่อย
เพื่อ ครับ
เรื่องนี้มันจะจะไม่เป็นปัญหาได้อย่างไรต่อไปอีกครับ
ถ้าสมมุติว่าเราเคารพในสิ่งที่เราปฏิบัติ เมื่อคุณเซ็นสัญญาแล้ว ผมย้ำเสมอครับ เมื่อเซ็นสัญญาแล้ว คุณจะต้องเคารพ คุณจะต้องปฏิบัติตามสัญญา ถ้าคุณไม่ละเมิดสิทธิ์เขา เขาก็จะไม่มาละเมิดสิทธิ์คุณนะครับ คุยกันเองได้ คุยกันเองก่อน แต่ณตอน position สุดท้าย ถ้าคุยกันไม่ได้ ต่างฝ่ายต่างก็มีสิทธิหน้าที่ที่จะปฏิบัติตามสัญญากันต่อไปครับผม